วันนี้นะครับเรามีกล่องพัสดุหนึ่งกล่องยังไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรพี่การพร้อมที่จะเปิดหรือยังครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วค,ครับอะไรครับอ่าเราจะมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าข้างในคืออะไรอ่าค่อยเปิดเด็กพ่อเปิดให้อ่รา àng, ระวังระวังมีดครับพี่การระวังมีดนะครับมีดอันตรายนะครับเด็กไม่สามารถเล่นได้นะครับอ่าเวลาแกะกล่องต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนดูแลนะครับ อาเขยมาแล้วครับท่านผู้ชมครับในกล่องมันคืออะไรนะในกล่องมันจะคืออะไรนะว้าวมีการเต้นเต้นมาดูหน้าตาเด็กก่อนครับดูหน้าตาเด็กอ่าดูโดียวหนึ่งสองสามพร้อมหรือยังไอพร้อมแล้วเพิ่มเลยหรอมังว้าวว้าวท่านผู้ชมให้ให้กองดูนะท่านผู้ชมดูก่อนเถอะกรยืนขึ้นยินขึ้นเออว้าวคืออะไรครับ เป็นอะไรนะครับขอบคุณคุณพ่อขอบคุณแม่ครับเล่นเป็นไม่ลูกแม่เอาสวัสดีหล่อๆก่อนขอบคุณครับหล่อๆเท้าวชิดครับเท้าชิดขอบคุณครับขอบคุณครับทีนี้เราแกะกล่องกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับว่าน้องกันของเราจะเล่นเป็นไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ก่อนครับรอก่อนครับอนั่งลงก่อนพี่กันนั่งลงครับอนั่งลงนะครับเดี๋ยวรอันะครับ นั่งลงนะครับเดี๋ยวคุณพ่อแกะให้ครับอ่านี่เป็นของเล่นเด็กนะครับรคับไหนนะเมื่อกี้นี้พี่กันซ้อมไว้ว่ายังไงนะสวัสดีครับวันนี้พี่กันวันนี้จะมาทำอะไรนะรีวิวรีวิวอะไรปืนเนอะเอามือออกก่อนครับอ่า ็นสิ่งที่เด็กๆใฝ่ฝันนะครับท่านผู้ชมอ่าอ่านี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับกระสุนกระสุนปืนครับกระสุนปืนครับับ,บอ่า,อ,า,าอ่ายางครับมันต้องแกะด้านหลังด้วยนะครับอ๋อเพราะว่าเขายึดไว้แน่นเลยเขายึดไว้แน่นเลยนะครับอ่าเราต้องแกะด้านหลังด้วย พอาจมี่นละนี่คือปืนแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ฐานอ่ะก็เลยไม่สามารถยิงได้นะครับเพราะว่าปืนรุ่นนี้นะครับต้องมีการใส่ฐานด้วยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราใส่ฐานก่อนละกันอ่ะตอนนี้นะครับเราก็ได้เอาปืนเนื้อม,มาใส่ฐานแล้วพี่กันลองยิงดูสิครับโอ้ยยิงได้เยเป็นไงครับเริ่มแล้วยิงได้หรือยังเวลาเราเล่นปืนนะลูก ผู้ใหญ่ต้องให้เป็นคนที่คอยดูแลเด็กนะครับและก็เราจะไม่เล็งปืนไปทางที่มีคนนะครับเข้าใจไหมครับลูกคัาอ่ะเดี๋ยวลองยิงอีกทีอ่ะลองยิงใส่ตุ๊กตาเอายิงไปทางโซโฟ,ฟาเลยยิงปุ้งปุ้ง,งยิงวาวโอเคเดี๋ยวป้าจะหาะหาเป้ามาให้เดี๋ยวเราจะทําเป้ากันเดี๋ยวต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะหาเป้ามาตั้งไว้ให้พี่กัน แล้ให้พี่กันลองยิงดูว่าเขาจะมีความแม่นยำมากน้อยเพียงใดนะครับรอชมนะครับท่านผู้ชมรอพี่กันพร้อมไหมครับพี่กันพร้อมไหมพร้อมครับบอกคุณแม่สิพร้อมครับอ่าพร้อมครับเดี๋ยวเราไปทำันพร้อมยิงขึ้นพร้อมครับแบบต้องวจดทำไงไฮ้ยค่ะโอ้ยบายบาโอ้ยยิงแล้วครับยิงแล้วโอ้ยโดนโดนแล้วครับโดนะยิงยิงยิงโอ้ยโนอีกแล้วยิงยิงโอ้ยโนอีกแล้วยิงยิงโอ้โยโยโยหมดหมดไหมหมดไหม อูเกระสุนหมดแล้วลูกยิงเองเลยเหรอเมื่อกี้ลูกยิงเองครับโอ้โหเก่งจังเลยในคูดไหมครับในเย่กวนเก่งจังเลยเก็บกระสุนมาครับเก็บกระสุนมาแล้วก็ตั้งเป้าขึ้นมาเก็บกระสุนมาแล้วก็ตั้งเป้าขึ้นใหม่เลยครับ อ่าคนะุณพ่อจะใส่กระสุนไม่ให้อ่ากระสุนใส่แก้วไว้กระสุนใส่แก้วไว้ครับอ่าไปเก็บบล็อกเก็บบล็อกวางเรียงเป็นเป้าไปเก็บบล็อกวางเรียงเป็นเป้าอ่าไปบล็อกมาวางเรียงเป็นเป้าไปไปบล็อกมาวางเอาบล็อกมาวางอ่าหรือว่าจะยิงสองอันนี้ให้หมดนี่กันจะยังไงนี่กันจะเรียงใหม่หรอจช่เรียงใหม่ครับผม พร้อมแล้วนะครับพี่กันพร้อมหรือยังครับเป้าแรกนะดาบแล้วก็ยิงเล็งเป้าเลยครับเล็งเป้าเลยโอ้โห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 ยิงโดนเฮ้ยลูกกระสุนหมดก่อนอ่ะกระสุนมาใส่ใจลูกกระสุนบอลลอกบอลอกันอ่ะรอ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 อ่ะรอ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 เลยลูกกระสุนก่อนราดูซิว่าบล็อกตัวสุดท้ายสีอะไรนะครับสีอะไรพี่กันครับดูบล็อกตัวสุดท้ายสีอะไรครับพี่กันครับบล็อกตัวสุดท้ายสีอะไรลูกสี สีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะสีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะลูกจะรู้ไหมนะไอกันมายิงเฟิร์แล้วมาเลยสีแดงอะสีแดงรู้จักสีแดงไหมสีแดงภาษาอังกฤษว่ายังไงนะสีอะไรสีแดงภาษาอังกฤษนะอ่ามาหน้าครับั่าประจำจุดอ่าบล็อกตัวสุดท้ายมีกันยิงริงโดนไหมครับท่านผู้ชมอ่าดูดูดูอายิงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้โอ้โเต็นมาก่อนนี้เป้าทั้งหมดนะครับอปืนเล่ก่อนเป้าทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมก่อนนี้พี่กันก็ได้ยิงเป้าทุกเป้าสําเร็จตามเป้าหมายเราก็ขอมอบปืนเนฟกระบอกนี้ให้พี่กันเ้เล่นต่อไปเลยนะครับอ่าขอบคุณครับคุณแม่ดนลยรั้มรอรอก่อนครับ ฝากกดติดตามพี่กันด้วยนะครับใช่ไหมติดตามติดตามด้วนะคะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเสนอเรื่อยๆนะครับมาวดทีบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับหล่อๆด้วยยิงขึ้นดีๆียิงขึ้นก็หมอนลงหล่อๆครับ่อาเก่งมากค่ะจริงลองยิงดิสืออีกไหมจริงอู๋กูหมดหรือยังยิงหมดหรือยังยังไม่หมด